กินเยอะๆสุขภาพดี
อ่ะ
เอาโทษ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  โห พี่ก้าบอกพี่ก้ากินแล้วขนสวยเลยนะครับผมก็ใครอยากขนดกดำแบบพี่ก้าครับผมครับ
พี่แน็กอยู่กระโดดตบเป็นเพื่อนหนูก่อน
นี่นั่นเน็ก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 กำลังจะเป็นลมอยู่
12แล้วพี่แน็กกระโดดตบ
พี่น้องเฟิร์สน้องเฟิร์ส
12กับหนู1 2 3
1 2 3 4 5 6 7
อยา
8 9
ก
10
จะ
11 12
เหลื อเกินยิ่งคิดเธอเท่าไร ยิ่งทำให้มั่นใจ สุดยอด อร่อยกินดี
ในตู้เย็น
น้องหมาของน้องลียากินจริงใช่ไหม
น้องหมาชื่ออะไร
อันนี้ห้ามโกหกนะน้องหมากินจริงไหม
จริงๆ
แล้วน้องแมวมาแย่งกินจริงไหม
แย่งกินจริง
เพราะว่าอันนี้คือผมชอบมากคือ ตั้งใจทำอาหารหมามามากๆเลยนะครับแต่ว่าแมวกินเยอะมากกว่าน้องหมานะครับเพื่อนๆอวดจริงๆเนี่ย
แมวตอนนั้นแมวหนูขนแบบไม่สวยแล้วลูกไม่ค่อยนุ่มแต่ตอนนี้ขนนุ่มแล้วก็สวยแล้ว
โอ้ยพี่คุงขิงจ่ายตังค์เท่าไหร่เนี่ยฮะ
เจดาประชาไทยค่ะ
ชัวร์เลย นี่ผมจะบอกว่านี่ถ้าสมมุติว่ากล้องนี้ไม่มีฟิลเตอร์ผมไม่กล้าเข้านะเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่านันแน็กหน้าแหกอยู่นะครับตอนนี้
มีฟิลเตอร์
FC จริงๆแตกหมดเลยนะครับเนี่ยเพราะว่า โชว์ไงนึกว่าเป็น
โชคดีมีฟิลเตอร์
นึกโชคดีมีฟิลเตอร์
หนูบอกแล้วห้ามดูหนูนะ
เอาดูไงครับบอกว่าอะไรอ่ะ
หนูยืนตรงนี้แล้วมันก็ล้มอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหนูล้มไม่เป็นไรพอแล้วอย่าไหนดูหันดูก่อนไหนดูดั้งไว้ก่อนไหนดูหน่อยอ๋อโอเคยังอยู่ครบยังอยู่ครบโอเค
อะไรยังอยู่ครบ
หนูยืนแบบนี้แล้วมันก็
แต่ว่า
แทนกันแล้วมันก็ล้มหนู
อย่าหัวฟาดพอแต่นั้นแน็กเนี่ย
ก็
ดั้งก็จะอยู่ไม่ครบดูไม่ออกแต่ของจริงดูออกถ้าไม่มีฟิลเตอร์ดูดั้งนะแน็กเด็ดูเด็ ตรงเนี้ยปวดมากเลยเนี่ยดั้งเนี่ยเห็นไหม
ตรงนี้เหรอ
แดงๆเนี่ย กระแทก กระแทกหัวกระแทก
แดงเลยพี่
เดี๋ยวเอาคลิปลงให้พี่ๆเขาดูดีกว่า
ไม่เอาอายเขา
<laughs> ถ้าลงเถอะ
อายเขา นึกว่าเป็นเพอร์ซิอุสแล้วเมื่อวานมันดึงถังอยู่คนเดียวเห็นไหมไอ้เฟิร์สเห็นไหมถัง 3 ตันอ่ะ
อย่างเท่
ครับพี่
นี่ผมลากไปคนเดียวนะลากหมดเลยนะทั้งเรือทั้งถังเนี่ยว่ายน้ำสุดไปสุดมา FC ไม่รู้จะขอบคุณยังไงขอบคุณมากๆย้ำเหมือนเดิมขอบคุณที่อะไรนะ สนับสนุนพวกผมแล้วก็ให้โอกาสน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าลงเขาอยากดู
ใครนะอยากดูอะไรนะ
เนี่ย ความสุข
ลงอยากดูเห็นไหมล่ะพี่ความสุขบอก
ไม่เน่นี่เฉยแพ้แอร์ก็เลยวิ่งออกมาล้างมือวันนี้ว่าจะไม่กินนะครับผมของกิน เต็มอีกแล้ว
กระบะแตกอีกครับ
มียาตำส้มตำมาด้วยอ่ะ
วิริยานี่บอกสูตรมาเดี๋ยวนี้ ระหว่างคุยเล่นนี้นะเพื่อนๆเพื่อนๆกดซื้อ
หนูไม่รู้
ไอ
อ่ะรู้แล้วอ่ะริยาเดี๋ยวแน็กพาไปซื้อ ยาดีๆกินดีกว่านะเพราะว่าเลื้อรังเด็กๆนี่เวลาไปโรงเรียนเนี่ย ชอบเป็นเงี้ย อันนี้ เมื่อกี้พูดถึงไหนนะลืม
อันนี้ เรื่องอาหาร
อันนี้เรื่องอาหาร hardcore
อุ้ย นี่ดูดิสิว
อู้ทำไมใหญ่จังอะ
อุ้ย น้องอุ้ยเลยเหรอพี่แน็กน้องแบบอุ้ยอ่ะ
พี่มันปูด
ปูดอะ
อุ้ย
ยา
ตรงนี้มันบูดเลย
อย่าไปแกะมันนะ
กินยาพี่ก็เป็น
มันใหญ่
รู้เปล่าเนี่ยคือพอเป็นสิวปุ๊บ
ดูหน้าลียาดิ
หน้าพุ่งไปโดนก้อนหินปุ๊บ สิวบวกขึ้นมาเลย
ดูหน้าลียาทุกคน
ดูดิไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยเฮ้ยลืมลงรูปลียาวันนี้ลื
นั่นไง
มลงรูปลียาเลยเฮ้ยเมื่อวานไปถ่ายรูปกันตรงหน้าบ้านไม้เล็กนะครับ FC นี่ อาหารหมา hardcore นะครับผมกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับอันนี้น้องหมาของเพื่อนๆกินแล้วจะคือสุขภาพ
ลียา ลียา
13พี่ เนี่ย
สุดยอด
ลุกขึ้น
13ต้องลุกค่ะ
เดินเลยเนี่ยเหนื่อยใจเลยลุกด้วย
สามแล้วครับ พี่ลุกครับ
13ต้องลุกอ่ะ 1 2 3 ลียา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เดี๋ยวผมร้องเพลงให้ลุกร้องเพลงนะ หนึ่ง
พี่เล็กต้องกระโดดด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยนะครับผมก็ ไม่รู้ว่า แบบมันจะเป็นยังไงนะแต่แต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ว่าคือก็คืออันนี้เป็นของที่
ดี
ของดีนะกินได้แล้วก็
เป็นเกรดดีทุกอย่างใส่ใจมาก
น่ารักน่ารักแบบนี้ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยแบบเป็นอุดหนุนสนับสนุนมากๆ
ใช่มีเมื่อวานพี่ๆเขานัดหนูไว้ด้วยว่าจะมาซื้อวันนี้จะมาซื้อแชมพูหมดวันนี้จะมาซื้อวันนี้เมื่อวานไม่ยอมซื้อ
FC นี่ดูสิว
ดูหน้าลียาเห็นสิวพี่แน็กคือแบบตกใจมากเมื่อกี้
แผลอย่างเท่เลยดู โดนก้อนหินเจาะกระบาลนะครับผม โอ้ยขอบคุณมากเลยครับช่วยขายของด้วย ขอบคุณอ๋อนันเน็กจะเดินมาบอกว่า คุณขิงหนีประชุมนะเพื่อนๆ
ไม่ได้หนี
FC อันนี้หนีประชุมคืออะไรนะบอกว่าให้แบบว่าอะไรนะแบบฝึกพัฒนาในอีกหลายๆเรื่องปุ๊บ
มา ไม่ได้หนี ไม่ได้หนีไม่ได้หนี
หนีประชุมเลยนะเพื่อนๆ
ตั้งใจมาเปิดตะกร้า
บอก พอบอกว่าเฮ้ย ต้องไปฝึกอะไรบ้างนะภาษาอังกฤษต้องฝึกต้อ้งพอพูดบอกให้
ภาษาอังกฤษก็ไม่ได ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เต้นก็ไม่ได้
คืออายุเท่านี้ละ มันต้อง มันต้องไปฝึกเพิ่มหน่อยเฮ้ย FC หนีเพิ่มหน่อยเฮ้ย FC หนี เพิ่มหน่อยเฮ้ย FC หนี ก่อนฟ้องก่อนนี่วิ่งหนีประชุมเลย
ไม่ได้หนี
ไอ้เฟิร์สไม่ต้อง
จะไล่ขายของด้วยกัน
ใช่เห็นไหม
หนูอะไรขายของ
เราเป็นตัวเล็กตัวเล็ก
ใช่พี่ทำร้านขายของ
ตัวเล็กเท่านี้ก็ต้องแบบลุยทำงานเลยใช่ไหม
คือหนูไม่น่าจุดประเด็นตรงที่อุ้ยหนูอะไรนะที่ได้พูดเรื่องการตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหมอันนี้สอบโอเน็ต NT
ไม่เพราะผมอะไม่คือพี่อะไม่เรียนหนังสือแต่ไม่เคยสอนให้เด็กไม่เรียนแล้วก็จะบอกตลอดว่า
แล้วก็ลามมาหนู
แล้วคือผมก็ต้องบอกผม